เปลี่ยนในรถเลยดีกว่า เอ้ย เป็นนักศึกษา นี่ เฮ้ย ใครอะเตง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับโฟมอีกแล้วนะคะ ในช่อง PondFom channel เห็นโฟมมาเปิดรายการคนเดียวแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยนะวันนี้โฟมจะมาเอาคืนปอนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคือนางแกล้งโฟมทุกคลิปเลยเว้ย แล้วก็แกล้งแรงทุกคลิปด้วย แล้วก็เพื่อนๆก็บอกว่าเอออยากให้พี่โฟมเอาคืนนะคะ วันนี้ก็เลยแบบจะมาเอาคืนมันนะคะ วันนี้ก็เลยแบบคิดแผนการดีๆออกนะที่จะแกล้งมันนะคะ จะบอกว่าปกติแล้วปอนก็เป็นคนเซ็กจัดเหมือนกันนะคะ คือวันนี้โฟมอ่ะจะลองแบบใส่ชุดคอสเพลย์นะคะ เพื่อแบบไปยั่วมันนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก็บอาการอยู่ไหม มันจะเก็บอารมณ์ตัวเองได้ไหม หรือว่ามันจะรู้สึกยังไงเมื่อแบบเห็นแฟนตัวเองนะคะ ใส่ชุดคอสเพลย์แล้วก็ไปยั่วมันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คือโฟมจะต้องไปเอาชุดคอสเพลย์นะคะ ที่คอนโดพี่ด้าก่อนนะคะเซนดี้เซนดานะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะโฟมก็ขับรถกลับมาบ้านแล้วนะคะ
Okay.
นี่ได้ชุดคอสเพลย์มาด้วย นี่ เป็นชุดคอสเพลย์สีฟ้านะคะ คือเป็นชุดนักศึกษาเดี๋ยวโฟมให้ดูรูป มีรูป แหมเป็นไง คือไม่รู้ว่าเราจะใส่แล้วเราจะเหมือนเขาหรือเปล่าแหมมีแว่นมาด้วย ใส่แล้วเหมือนคุณป้าเลย <laughs> โอเคนะคะ นี่ เดี๋ยวโฟมจะ เปลี่ยนในรถเลยดีกว่า ให้แบบเซอร์ไพรส์ไปเลยเนาะ เปลี่ยนในรถแล้วก็เดินเข้าบ้านไปเลยเนาะ คือตอนแรกจะเอาชุดที่แบบมันมันโป๊กว่านี้เว้ย แต่กลัว <laughs> เพราะว่าปกติปอนอ่ะไม่ชอบให้แฟนแบบแต่งตัวโป๊ๆหรือแบบหลุดไหล่หรือว่าจะแบบแบบสายเดี่ยวเกาะอกเนี่ย คือนางไม่ชอบให้แต่งตัวแบบนี้เว้ย โฟมก็เลยแบบหยิบชุดแบบนี้มานะ กันตาย <laughs> โอเค เป็นไง เอ้ย เป็นนักศึกษา นี่ คราวนี้ก็ใส่กระโปรงนะคะ ใส่กระโปรง เออ <laughs> ใส่แว่นดีไหม คือจะบอกว่าโฟมเพิ่งเคยใส่ครั้งแรกด้วยนะ คือไม่กล้าลงไปว่ะ <laughs> เดี๋ยวงี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกันบนห้องดีกว่า ว่ามันจะตกใจขนาดไหนนะคะ ที่โฟมแบบแต่งชุดคอสเพลย์แบบนี้นะคะ โอเค ไปเจอกันบนห้องดีกว่า
A few moments later.
สวัสดีครับ แหม เมื่อกี้ฮะ ผมบอกเลยว่าผมกำลังนอนอยู่ฮะ แล้วแซนด้าครับ ผมต้องบอกว่าแซนด้าทักผมมากับไอโตโต้ บอกว่า อ้าว จะไปเอาชุดคอสเพลย์เหรอ ผมก็เลยงงเว้ย กูไปเอาชุดคอสเพลย์ตรงไหนวะยังนอนอยู่เลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแผนการของโฟมเนี่ยตอนนี้โฟมมันไม่อยู่มันบอกผมว่าจะไปตลาดใช่ไหมแล้วอยู่ดีแซนด้ากับไอโต้ทักมาผมก็ว่าชัวร์เลยมันไปเอามันต้องเอาอะไรมาแกล้งผมสักอย่างหนึ่งแน่นอนอ่ะผมก็เลยอยากจะแกล้งมันคืนผมว่าเพราะมันบอกว่าผมไปเอาชุดคอสเพลย์จะเล่นท่ายากเงี้ยเหรอก็เลยตอนเนี้ยผมอ่ะคิดอะไรออกก็คือผมจะเอาเขาเรียกว่าอันนี้ฮะเขาเรียกอะไร hairpiece ป่ะเออก็ในเมื่อมันไม่อยู่เนี่ยผมกะหักมุมนิดนึงจะเอาเอาชุดคอสเพลย์อะไรเงี้ยมายั่วผมใช่ไหมจะมาแต่งผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำเป็นแบบว่าผมอะนอนกกอยู่กับผู้หญิงคนอื่นนะฮะโดยที่แบบว่าจะใช้ hairpiece เนี่ยแหละเป็นแบบเหมือนทรงผมอะเอางี้เดี๋ยวสาธิตให้ดูแล้วกันเดี๋ยวพาไปดูฮะอ่าผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้คือตอนนี้มันเป็นเตียงอย่างนี้อยู่ใช่ป่ะผมก็เลยกะแบบว่าช่วงตรงเนี้ยนะมันเป็นเหมือนคนนอนอยู่แล้วอย่างไงอย่างนี้
Okay.
เหมือนมีคนนอนอยู่นะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะนอนอยู่ข้างๆตรงนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูดีกว่าว่าถ้าโฟมมาจะรู้สึกไงถ้าแบบอยู่ดีผมมันนอนกกผู้หญิงอยู่เงี้ยรอมันมาแล้วกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะนอนเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเกมหักมุมแน่นอนไป
ค่ะตอนนี้นะคะโฟมก็กำลังจะขึ้นห้องนะคะ เราจะไปแกล้งยั่วมัน ดูดิมันจะมีอาการยังไงนะคะ
เฮ้ย
แดง
ใครอะเตง
อ้าวเบาๆ
ใครอะ
ใครอะไรไม่มี
นั่นน่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเตง
เตง
เตงมาดิ
เตงอย่า
เฮ้ย
เตงอย่า
ไหนไหนหันมาดิ
อย่าเตง
หันมาดิมันเป็นใครอะฮะ
อย่า
อย่าอะไรเตง
มันคือ hairpiece เตงมันคือ hairpiece เตง
มันคือ hairpiece เตง
มันคือ hairpiece ไง
ฮาพีเหรอ
อันแน่
เตง
จ๋า
สนุกปะเนี่ยเตง
มันไม่มีใครเห็นเปล่า
อะไรเนี่ย
หลอกหลอกหลอกก็รู้ไงเตงอะแหละแต่งชุดอะไรเนี่ย
โอ้ยมันมันผิดแผนมันไม่ใช่แบบนี้ดิเตง
แต่งชุดอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ เขาก็อุตส่าห์แบบใส่ชุดคอสเพลย์มาอย่างเงี้ย
ก็ ก็รู้ไงก็อยู่ดีๆเตงก็มาบอกเขาจะไปตลงตลาดอะไรไม่รู้แล้วอยู่ดีไอ้โต้ไอ้แซนด้าทักมาแหม
โอ้ อะไรวะ
เขาพวกกันเขาพวกกันคิดว่าไม่รู้มั้ง
ดูดิแล้วแบบอุตส่าห์แบบไปเอาที่คอนโดพี่ซันด้ามา
เซ็กซี่
เออ
ดูแล้วมีอารมณ์
อารมณ์อะไร
ไม่เห็นมีอารมณ์บ้าบออะไรเลยเนี่ย
ไม่อะเตงเขาหมดอารมณ์ไปแล้วเขาเนี่ย
ก็รู้ว่าว่าจะแกล้งเขาแน่เลยเลยมุมอีกทีนึง
แม่งแล้วเราเนี่ย
เหมือนปะอ่ะเหมือนปะเหมือนปะ
เอออันนี้มัน hairpiece ใครเนี่ย
เหมือนปะ
hairpiece ใครเนี่ย
ของเต้ไงเหมือนปะเหมือนปะ
โอ้ยเตงแม่
นี่เราหมด
เพราะเขาแม่งก็อุตส่าห์แบบแต่งตัวแบบ คอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจะมา
อูเซ็กซี่มาทำไมมาทำไมมายั่วอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าจะ เขาก็ เออเขาก็ว่าจะมายั่วเตงไง
ไม่เห็นต้องยั่วเลยใส่ชุดไหนก็ดูยั่วอยู่แล้ว ใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็น่ารักไหม
โป๊ก็โป๊
น่ารักไหม
ไม่อ่ะ
อันนี้คือชุดเรียบร้อยที่สุดแล้วนะ
มันโป๊
เรียบร้อย
แล้วนี่เอาฟองน้ำกี่ชั้นเนี่ย โอ้ตั้งกล้องด้วย
ดูดิแผนแผนหมดแผนหมดเลยอะเต็งอะ
ถ่ายฮะ เอาเอาเอากล้องขึ้นมาดิเอากล้องขึ้นมา
ดูดิ
<laughs> โอเคใครที่ชื่นชอบนะฮะ ทำไง
ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะก็กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะช่อง
PondFom channel ฮะหรือเพจของเราคือแฟนเค้าตาตี่นั่นเอง
อ่าหรือว่าอยากให้พวกเรา
แกล้งเขาอ่ะให้มันมีอะไรที่มันลึกไปกว่านี้อยู่อะไรที่มันแบบว่าอ๋อคนเนี้ยเพื่อนเขาเนี้ยอย่าเอามาแบบ เขารู้ทันเข้าใจเปล่า
เราจะหาว่าเขาหน่อมแนมว่างั้น
<laughs> จะแกล้งเขามันต้องเลเวลขึ้นขยับขึ้นมาอีก
ค่ะก็ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรนะก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
อ่า
ไปแล้ว
จ้ะบ๊ายบาย